ขอบสนาม Top Ten วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ลูกยิงโคตรสวยของ FRANK LAMPARD อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ไกลๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามนะครับ อันดับที่สิบเริ่มมาจากกลางสนามตะโกนถามเฮ้ยใครทำประตูได้มั่งไอ้นี่กระตะโกนกูขอกูขอแล้วก็ส่งบอลให้พาไปได้ไม่นานก็ส่งผ่านติดโดยง่ายเพื่อนบอกไอ้ควายให้พี่แหลมกูนี่พี่แหลมบอกดูดีๆนะน้องแล้วลองเอาไปทำตามก่อนที่แกจะยิงเช็ดเสาเข้าอย่างสวยงามหน้าเกรงขามจริงๆครับ อันดับที่เก้าครับพี่แรมรับบอลมาพร้อมเล็งอยู่แค่เสี้ยววิก่อนกดใช้ skill ประจำเพจซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสาเข้าประตูโกต้องร้องอู้หูกูยอมมึงเล่นยิงสวายใจกูไปรับไม่ทันจริงๆพี่เอ้ย อันดับที่แปดบอลอยู่ริมเส้นพี่แรมตะโกนบอกเฮ้ยมึงเอาบอลมานี่พี่ขอจัดการก่อทะยานตีนยิงแบบนิ่มๆบอลทิ่มไปเสียบเสาโกบอกไม่เอายังไม่พร้อมยิงใหม่ได้ไหมเย็ดแค่มึงเล่นยิงซะแรงแกงกะหรี่แบบนี้กูไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆ อันดับที่เจ็ดเพื่อนเห็นท่าจะไปไม่รอดต้องตอดบอลให้พี่แหลมแกก็ซัดด้วยตีนขวาพร้อมรองเท้าที่บวกสเตนมาบอลจึงพุ่งเสียบเสาแบบโคตรแรงจนแม่งจะเข้าวันอาทิตย์อยู่แล้วโอ้โห ไม่รู้ว่าตีนแกมีส่วนผสมอะไรมากว่าเช็ดแค่พี่คารวะเลยให้ตายสิพระเจ้ากล้วยช่วยทอด อันดับที่หกบอลไหลมานิ่งๆพี่แหลมวิ่งตามมาก่อนสะบัดขาย้ายบอลไปนอนก้นตะข่ายโกบอกพ่อมึงตายยิงยังไงก็เสียบเสามึงเอาบอลไปเล่นคนเดียวเลยพี่กูไม่มีปัญญารับจริงๆแล้วก็นิ่งไม่อยากพูดจากับใครเพราะเสียใจครับแกยิงหายยิงหายทุกลูกก็สมควรที่โกจะด่าพ่อละฮะ อันดับที่สี่เพื่อนส่งให้พี่แหลมอีกครั้งแกมองมุมอย่างหมดจดและกดปุ่มสี่เหลี่ยมแบบพอดีบอลพุ่งแรงแซงหนีโกจนเกินเอื้อมขอน้ำเชื่อมสองขวดเลยครับโอ้โหพี่แลมนี่แกเป็นญาติฝ่ายไหนกับเสาประตูโกหรือเปล่ายิงทีไรแม่งไปที่เสาตลอดสุดยอดจริงๆอันดับที่สามจังหวะนี้มุมยิงแทบไม่มีพี่ก็ไม่หวั่นหันมาซัดสะบัดตีนบอลก็โด่งโค้งเข้าหนีมือโกโอ้โหมึงยิงยังไงวะพี่ผมนี่ปรบมือให้ขณะภาคเลยฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆ อันดับที่สองโอ้โหภาพแม่งมัวหมองมองแทบไม่เห็นพี่แหลมซัดกระเด็นบอลแรงจนมองไม่เห็นว่าแม่งอยู่ตรงไหนลูกตัวอีกทีก็เข้าประตูไปแล้วครับโอ้ดูภาพช้ากันอีกครั้งครับซัดโดยตีนขวาอย่างแรงโกไม่ทันได้ร้องทำอะไรต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติไปฮะลูกยิงนี้ต้องขอตั้งชื่อว่าแรงสัสสัสสตัดตีบวกเลย มาถึงอันดับที่หนึ่งเอาผมเนี่ยพูดอันดับไม่จบแต่แม่งยิงจบไปแล้วไม่แค่ต้องไปดู replay กันอีกครั้งครับโอ้โห เป็นจังหวะฟรีคิกครับเพื่อนเขี่ยบอลให้แล้วใช้ตีนหยุดสะดุดทุกสายตาก่อนพี่แกจะใช้ขาอย่างเหล็กกล้าขาแข็งซัดอย่างแรงพร้อมหักพวงมาลัยไปทางขวาโกทำได้แค่มองตามด้วยสายตายืนขาแข็งแล้วร้องโคตรพ่อโคตรแม่งมึงยิงภาษาอะไรกูไปไม่เป็นเลย โอ้โหนับเป็นตำนานดาวยิงที่ยิ่งใหญ่ของเชลซีของพรีเมียร์ลีกของฟุตบอลยุโรป เชื่อว่าแฟนๆ หลายคนคงคิดถึงเขาแน่นอน เพราะเขาคือซุปเปอร์แฟรงค์ FRANK LAMPARD และนี่คือขอบสนาม Top สิบ ถูกใจอันดับไหนช่วยเม้นช่วยไลค์กันด้วยนะครับ ขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับ มีมาทุกวันเลย